พาทุกคนมารู้จักกับวัชพืชที่เป็นสมุนไพรอีกตัวนะคะ เขาชื่อว่าปืนนกไส้นะคะ ตัวนี้จิ๊บไปเก็บเมล็ดพันธุ์มาจากที่เชียงรายนะคะ ตอนไปอาบน้ำพุร้อนกับแม่เมื่อเอ่อ December ปีที่แล้วนะคะ ตัวนี้ไม่น่าเชื่อว่าเป็นยาเหมือนกัน คือเขาบอกว่าถ้าเอารากนะคะ เอาใบเอาลำต้นเนี่ยทุกส่วนเนี่ยมาต้มนะคะ เขาจะช่วยแก้การท้องเสีย ท้องร่วง จุกเสียด อาการที่แบบน้ำมูกมีน้ำมูกข้นนะคะ มีไข้นะ อันเนี้ยเป็นแสดงว่าเขาเป็นฤทธิ์เย็นนะคะ ก็เอามาต้มดื่มเนี่ยโหรักษาหลายโรคเลย แล้วก็
ที่น่าสนใจนะคะ เขามีการกล่าวถึงสรรพคุณในการต้านเชื้อจุลินทรีย์และรักษาโรคไข้มาลาเรียได้ค่ะ
คนที่เป็นงูสวัดอ่ะเขาบอกว่าให้เอาตัวเนี้ยมาตำผสมกับเหล้าโรงนะคะจิ๊บไม่แน่ใจว่าเหล้าโรงคืออะไรต้องไปศึกษาดูอีกที แล้วก็มาพอกบริเวณที่เป็นจิ๊บจะไปลองเอ่อให้พี่คนนึงนะคะ ที่รู้จักกันเนี่ยดูแลน้องหมาให้จิ๊บอยู่ร้อยกว่าตัวนะคะเขาเป็นโรคงูสวัดเดี๋ยวจะเอาไปให้เขา <laughs> นอกจากนี้นะคะ อันนี้เขามีสรรพคุณคล้ายๆกับใบสาบเสือนะคือสามารถรักษาแผลแล้วก็ช่วยห้ามเลือดได้นะคะ ให้เอามาตำๆนะคะ ทั้งก้านทั้งใบเนี่ยมาตำแล้วก็มาพอกตรงส่วนที่เป็นแผลเนี่ยก็จะช่วยห้ามเลือดได้นะคะ และที่น่าสนใจนะคะ ตัวเนี้ยปืนนกไส้อะเขาจะรักษาโรคผิวหนังอีกด้วยนะคะ อาการแผลผุพองเป็นมีอาการบวมนะคะ เขาให้เอามาตำนะอ่าพวกโรคงูสวัดเนี่ยก็ช่วยได้นะ ให้เอามาตำแล้วก็มาผสมกับน้ำตาลทรายแดงแล้วก็พอกบริเวณที่เป็นนะคะ เออเขายังช่วยแก้อาการหวัดนะคะ แก้ไข้ แล้วก็ แก้ไอ เออ แล้วก็ ช่วยอะไรวะ <laughs> ชื่อว่าเขาเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นนะก็ถึงได้ช่วยแก้หวัด แก้ไข้ลดอาการไอ เอ่ออาการที่มีเสมหะพันคออะไรเงี้ยเขาให้มาต้มน้ำดื่มนะคะ ใช้ทุกส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นรากดอกเอ่อลำต้นนะคะ เนี่ยโอ้โหคือจะบอกว่า จิบปลูกในแกลบที่มันมีไนโตรเจนมันมีรำข้าวละอองข้าวค่ะ ใบก้านของเขาอะเลยงามกว่าดอก <laughs> จิ๊บเลยได้ส่วนที่มาต้มเยอะเลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะจิ๊บใช้เมล็ดของเขาเนี่ยค่ะระหว่างที่อยู่เนี่ย ใช้เมล็ด โรยบนดินเลยค่ะเขาขึ้นง่ายมากนะคะ เป็นวัชพืชที่เป็นสมุนไพรจิ๊บว่าวัชพืชของเราที่ขึ้นตามทั่วๆไปในประเทศไทยเราอะมีอีกหลายตัวที่เราไม่เคยศึกษาว่ามันเป็นยา เออ นึกถึงหมอชีวกะเลยค่ะ คุณหมอคุณหมอชีวกอะ ที่มารักษาพระพุทธเจ้าอะค่ะ ท่านก็ศึกษาแล้วตอบให้คำตอบว่าไม่มีตัวไหนที่ไม่ใช่สมุนไพรหรือพืชพันธุ์หลากหลายชนิด เป็นยารักษาโรคนั่นเองนะคะว่ามันมีวัชพืชหลายชนิดในบ้านเราเนอะที่มันเป็นยาแล้วคนไม่รู้กันเยอะมากอะ่ะ ก็ ไปหามาปลูกนะคะ ใครที่เจอต้นนี้ อยู่มันอยู่ตามป่าขึ้นตามป่าทั่วไปเลย ก็เอาเมล็ดที่มันเป็นสีดำๆเอามาปลูกนะคะ เขาออกดอกตลอดทั้งปี